3 2 1 ไป ไป น่าระทึกใจเป็นอย่างมากครับ น่าระทึกใจเป็นอย่างมากครับ มีอะไรแตกเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ ผมวีจาก 425 Degree นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ออกคลิปนะครับ แนะนำเคสสำหรับ Note 20 Note 20 Ultra ไปนะครับ ก็ได้รับ feedback ที่ดีมากจากลูกค้ามากเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ก็มีบาง feedback เหมือนกัน เหมือนบอกว่ามาดูเคสกันกระแทก นึกว่าจะได้ดู 425 Drop Test ซะอีก จริงๆ เคสพวกนี้เรา Drop Test มาเยอะ แต่ว่าถ้าเป็น Samsung เนี่ยเหมือนเราจะยังไม่เคย drop test กันแบบจริงจังเลยนะครับ ผมเลยคิดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสดีละ ที่เราจะมา drop test เจ้านี่ครับ Note 20 Ultra เนี่ยไปลอง test กันดูว่า drop test กันแบบจริงจังเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเคสที่ drop test นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดังนั้นในรีวิวเนี่ยเวลาเรา drop test จบแต่ละเลเวลนะครับเราจะมีตารางสรุปให้ด้วยนะครับ จะได้ cap เก็บเอาไว้หรือว่าเอาไว้ดูเลือกตัดสินใจกันง่ายๆอำนวยความสะดวกในการซื้อให้ด้วยนะครับ และท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามีแจกโค้ดส่วนลดในการซื้อเคส Note 20 หรือ Note 20 Ultra กับร้าน 425 อีกด้วย จัดเต็มกันไปเลยนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับลูกค้าร้าน 425 ก็จะได้ดูกันแล้วว่าไอ้เคสกันกระแทกที่ผมบอกว่าดีนักดีหนาเนี่ยถ้าไป drop test กันจริง ๆ จังๆ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง Note 20 จะรอดไหมไปดูกันครับ ใช่แหละ อ๋อหน่อยแน่ ทำเลยชอบแบบคนน่าจะแข็ง นี่เราอยู่ drop ที่ไหนครับเนี่ย นี่ครับนี่ครับ โรงงานคือวันนี้เราหาสถานที่ drop test แบบ ที่ใหม่ๆนะครับ วันนี้มาหาโรงงานของเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบมีไอ้ตัวอะไรอ่ะมีรถยกอะไรอย่างนี้จะได้ทำความสูงได้ ก็จะได้ทดลองการ drop test ในแบบที่ยังไม่เคยลองกันมานะครับเนี่ยมาถึงละ เดี๋ยวไปเจอเพื่อนผมชื่อบัดดี้ก่อนเดี๋ยวขอก็ใช้สถานที่นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน โทรหาเพื่อนเดี๋ยวโทรหาเพื่อน
เอ้ย
เอ้ย บัดดี้
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะอยู่บริษัทเด็ก
แล้วกูจอดข้างหน้าอะไรกูทำไงต่อ
ถึงแล้วมึงบอกยามเลย
บอกยามเหรออ๋อให้เข้าไปจอดข้างในใช่ป่ะนี่กูกับน้องก็จอดกันข้างหน้ากระโจก
ข้างในจอดมึงจอดริมสุดอะ
อ๋อเห็นแล้ว
แล้วเออเนี่ยกูเห็นรถมึงแล้วเออ
สวัสดีครับมาหาบัดดี้อะครับจอดช่องนี้ได้เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
อ่าโอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
สวัสดี เอ้ย นี่ คือเคสที่จะเอามา drop test ทั้งหมดในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหา location เหมาะๆกันดูก่อนว่าตรงไหนนี่แบบน่าจะ drop test กันบ้าง ตรงนี้ส่วนใหญ่มันเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ผมว่าตกตรงไหนนี่ก็อันตรายนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาที่แบบเราตั้งกล้องแล้วแบบเห็นกันชัดๆ จะได้มาดูว่า drop test เป็นยังไงนะครับ วันนี้เราขนมาเต็มพิกัดเอาให้แบบได้ทุกคำตอบที่อยากรู้ นี่ หมดนี่นะครับ นี่ และตรงนี้นะครับเรามาอยู่ในช่วงที่เราจะเริ่มการ drop test กันแล้วครับผม แล้วก็ในการ drop test วันนี้เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงด้วยกันนะครับ โดยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงของเคสกันกระแทกเลเวล1ก็คือจะเป็นพวกเคสกันกระแทกเริ่มต้นตกหล่นเบาๆ ไม่รุนแรงมากเนี่ยสามารถป้องกันได้ กลุ่มเนี่ยมักจะได้เคสใสขนาดไม่หนามาก ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่อยากหาเคสกันกระแทกแบบเริ่มต้นนะครับ และช่วงที่ 2 มันจะเป็นเคสกันกระแทกเลเวล2กลุ่มเนี้จะเป็นเคสกันกระแทกแบบได้มาตรฐานนะครับ ป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ ตกหล่นในชีวิตประจำวันโอเค ถ้ามีตกหล่นรุนแรงบ้าง ก็ถือว่าป้องกันได้นะครับ ใครอยากได้เคสกันกระแทกแบบมาตรฐานดีขึ้น ตัวเนี้ยเราก็จะแนะนำและช่วงสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเคสกันกระแทกเลเวล3กลุ่มเนี้ยคือสุดยอดเคสกันกระแทกอึดถึกทนนะครับ ป้องกันได้ดี ถ้าใครนะซุ่มซ่ามตกหล่นบ่อยแบบตกหล่นหนักด้วยนะครับ และอยากได้เคสกันกระแทกที่ดีมากๆ เราแนะนำให้ดูกลุ่มนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตัวโน้ต20 เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวติดกระจกก่อน ติดกระจกนี่ หยิบมาเอาให้เห็นชัดๆเลยนะ นี่นี่นี่และในการทดสอบวันนี้นะครับ ตรงกระจกเลนส์กล้องนะครับของตัว Note 20 แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ เราจะติดของตัว Hi Shield นะครับทั้ง 2 ส่วนเลยนะครับ เอามาช่วยเสริมป้องกันนอกจากตัวเคสอีกทีหนึ่งครับผมตัวแรกนี่ Ringke Fusion เพื่อนยาก drop test มา 4-5 ปีแล้ว drop Samsung ครั้งแรก drop ตรงเนี้ย ลงตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยว drop test level 1จะประมาณเอวนะครับ ประมาณ 1 เมตรนิด ๆ อะไรพวกนี้ครับ ตัวแรกนะครับ Ringke Fusion นะครับ เคสแบบที่เรา drop มาเยอะมากนะครับ หวังว่าจะไว้ใจได้นะครับ เดี๋ยวให้ถอดปากกาปะ ไม่ต้อง โอเค งั้นไปอย่างเงี้ยแหละ เอาไง มั่นใจ มั่นใจก็ไปเลยเฮ้ยเชีย โอเค มาดูก่อน หน้าจอไม่ได้มีปัญหานะครับ ด้านข้าง ปากกามันมีหลุดถลอกนิดนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแตกครับ ด้านข้างไม่มีอะไรแตก ด้านข้างไม่มีอะไรแตก กระจกก็ไม่แตก เลนส์กล้อง สบายๆ ไม่มีปัญหาครับผม แล้วก็มาเดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอตรงนี้แบบปกตินะฮะ แล้วก็สแกนนิ้ว ใช้ได้ปกตินะครับ ทัชสกรีน ยังใช้งานได้ปกติต่อไปกล้อง กล้องหน้าแชร์ กล้องหลัง แชะโอเคผ่าน นี่ให้ดูนิดนึงครับเนี่ยมันจะมีรอยถลอก นิดนึงจากการตกหล่นนะครับแต่ว่าตัวเครื่องมันยังใช้งานได้อยู่แต่ก็มีถลอกเกิดขึ้นนะให้ดูก่อนคือแบบอย่างไอ้ปากกา มันจะแบบชอบเด้งออกเวลา drop test มันก็จะมีถลอกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว drop test ตัวต่อๆไปเราจะถอดปากกาแยกออกนะเพราะว่าจะได้ดูในว่ากันตัวเครื่องได้แค่ไหนแล้วก็แบบตัวปากกาเราจะถอดออกตัวต่อไป Spigen Rugged Armor ประมาณเอวครับไป ดูสภาพก่อนดูสภาพก่อนอันนี้เดี๋ยวเปิดมา คือแบบเหมือนว่าจริงๆอ่ะโน้ตอ่ะน่าจะเป็นทุกตัวคือตรงเนี้ยมันยังไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันถลอก เพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างบางนะครับแต่ว่าตัวเครื่องอ่ะมาดูหน้าจอ หน้าจอยังไม่มีปัญหานะครับไม่มีรอยแตกกระจกก็ไม่แตกอ่ะเลนส์กล้อง ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา กดสแกนลายนิ้วมือนะครับแป๊บนึงนะ ใส่ฟิล์มแล้วมันจะสแกนยากหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ touch screen ใช้ได้ เลนส์กล้อง กล้องหลังใช้ได้ กล้องหน้าใช้ได้โอเคผ่านครับผมคืองี้ครับรอยตรงเนี้ยสังเกตมันเยอะขึ้นนะมันเยอะขึ้นมันถลอกกว่าเดิมเครื่องยังไม่เป็นไรแต่รอยตรงเนี้ยมันจะถลอกเยอะขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบอยากให้ดูเนี่ยฮะคือตัวเคสของ Spigen เนี่ยและอีกตัวคือ Ringke คือเขาจะมีเว้นตรงนี้ให้กดปากกาง่ายเห็นขอบที่มันเล็กลงไหมฮะทุกรุ่นเลยเหมือนกันนะครับทำให้เวลากระแทกถ้าเข้าด้านเนี่ยมันจะเข้าแบบเนื้อของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวรอบ drop ของ Spigen เราขอกลับด้านละกันเพราะว่านี่มันต้องไปต่อถึงเลเวล3นะครับแต่ตัวเครื่องยังโอเคอยู่คือเดี๋ยวตัวนี้เราขอกลับด้าน drop นิดนึงนะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกมันมีจุดอ่อนนะเดี๋ยวตรงนี้มันถลอกเดี๋ยวไปไม่ถึงเลเวล3นะครับอ่ะระดับ L นะครับ Spigen Ultra Hybrid นะครับโอเค ไป <laughs> อ่ะให้ดูตัวเครื่องก่อนเดี๋ยวตัวนี้เปิด อ่ะตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ลงฝั่งนี้นี่ไม่มีรอยนะครับตรงนี้ขอบข้างโอเคขอบด้านข้างโอเคด้านนี้ก็โอเคดูหน้าจอกันนะฮะ หน้าจอไม่มีรอยแตกนะครับเลนส์กล้องเลนส์กล้องก็ไม่มีรอยแตกครับผมอ่ะมาสแกนลายนิ้วมือฮะ โอเค นี่ touch screen ฮึบฮึบได้อยู่ กล้องหน้าถ่ายแชะสลับกล้องปุ๊บถ่ายด้านหลังชึบโอเคผ่าน
และนี่คือตารางสรุปของ Drop Test เคสกันกระแทก Level 1 ที่ความสูงประมาณ 1.2 เมตรครับ ทุกตัวนะครับเรื่องป้องกันจอแตกหรือว่าป้องกันตัวเครื่องทำได้ดีเลยครับผม แต่ด้วยว่าตัว Note 20 Ultra นะครับอาจจะด้วยน้ำหนักของมันนะครับเวลาหล่นเนี่ยมักจะมีโอกาสกระแทกตรงบริเวณมุมใกล้ปากกาครับ ซึ่งเคส Level 1 ทุกตัวนะครับมีโอกาสเกิดรอยถลอกเท่ากันหมดครับเพราะขอบค่อนข้างบาง แต่ถ้าตกในด้านอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ
มึงไม่แบบเดี๋ยวคือเลเวล2มันไม่ควรจะนั่นใช่ปะไม่ควรจะแตก
ไม่ดิก็
มึงไม่ test ไอ้นี่แบบเตี้ยๆก่อนเนาะว่าแบบตกแล้วไม่แตก
ไม่ต้องไม่ต้อง เนี่ยดูไอเขาทำออกมาดีกว่ามันดูค่อนข้างหนากว่าใช่มันไม่เหมือนกับ
ขอบมันหนากว่า ขอบมันหนากว่า ลองเตี้ยๆก่อนไง จะได้ดูว่าแบบ
ไม่จำเป็นบอกเลยว่าไม่
คือหมายถึงสูงๆก็คิดว่าเอาอยู่
เลเวล2กี่เมตร
ก็ประมาณ 2 เมตรอะไรเงี้ย คือลอยไม่ขึ้นด้วย
จิ๊บจิ๊บ
ไปพกความมั่นใจมาจากไหนวะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเลเวล2กันเลเวล2
ผมศึกษามาดีผมบอกเลยผมศึกษามาดี
เก่ง เก่ง ก่อน drop ก็เก่งตลอดมึงอะเออไปเลเวล2เลเวล2ครับ
It's like now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2, 3.
ก็เนี่ยครับ คือเราอยากได้ที่ความสูงประมาณ 2 เมตร ก็เดี๋ยวเรายืนบน rack ตัวนี้ ไม่ใช่ rack นี่ยืนบนพาเลทนะครับ แล้วยกมา ก็เดี๋ยวถ้าเรา drop ประมาณเนี้ยตะกี้เดี๋ยววัดแล้วได้ความสูงประมาณ 2 เมตรพอดีก็ คิดว่าน่าจะสมน้ำสมเนื้อ <laughs> เดี๋ยววัดระดับครับว่าความสูงพอไหมผมอยากได้เลเวล2เนี่ย ถ้าจะ test จริงๆ ร้าน 425 ชอบ test ประมาณ 2 เมตรครับ ต้องให้ได้สัก 2 เมตร 2 เมตรก็ตรงนี้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องให้ดู อันเนี้ยให้สมกับเคสกันกระแทกกับมาตรฐาน ซึ่งมันควรจะรอดไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันฮะตัวแรกเลยครับ Pelican Ranger ที่ความสูง 2 เมตรไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณครับ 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 โอ้โอ้ เดี๋ยวเปิดดู เปิดดู เปิดดู เปิดดูกัน น่าจะยังไม่มีอะไรแตกนะฮะ อันนี้ลืมบอกปากกาแต่อันนี้มีอันนึงอยากให้ดู โอเค อย่างแรกนะ ปากกามีรอย เนี่ยมันเวลา drop test ต้องทำใจนะ โน้ตอะปากกามันชอบเด้งอยู่แล้ว แล้วแบบปากกามันก็เจอแบบเคสมันกันไม่ได้ไง ก็จะถลอก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไม่ลืม ไม่มีปากกา แต่มีข้อดีอย่างเนี่ยฮะ รอยถลอกที่เราจะเห็นของรอบแบบตัวรอบที่เลเวล1อ่ะ มันจะมี แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเพราะว่า Pelican Ranger เขาโอ้โหรับเต็มหนักอยู่ แต่มันยกขอบไว้ค่อนข้างหนาครับ แล้วเนี่ยดูสิ กระแทกขนาดนี้นะ แต่ว่าแบบรอยมันไม่เข้าข้างในเลยใช้ได้ใช้ได้ เพิ่งเคย drop ครั้งแรกชอบชอบชอบ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ดูหน้าจอนะฮะ หน้าจอผมไม่เห็นรอยอะไรแตกเลยนะ โอเคมากๆเลย กระจกก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เลนส์กล้อง เลนส์กล้อง เลนส์กล้องก็ไม่มีปัญหาสวยงามครับ ไม่มีละอุ้ยเนียบมาก เนียบมาก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมบอกเลย ต่อไปครับ ตัวนี้กระจกมันค่อนข้างหนา เราไม่ได้ติดสแกนนิ้วไว้นะ คือบังเอิญอันนี้เราไม่ได้ติดสแกนนิ้วนะครับ แต่ปลดล็อกได้อยู่ตามปกติ touch screen ได้อยู่นะครับ ต่อไปกล้องนะครับ ถ่ายด้านหลัง ถ่ายด้านหน้า ผ่าน ตัวต่อไปเคสใสกันกระแทกที่เราชอบนะครับ Case-Mate Tough Clear นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้มา test กันที่ 2 เมตรเป็นไง 3 2 1 ไป กวนนิดนึงฮะรบกวนฮะมาดูกัน โอเคอย่างแรกดูไอ้ที่เราค่อนข้างอุ้ย เหมือนไม่เข้าใจนะมันถ่วงน้ำหนักทุกคนลงตรงนี้กันหมดเลยลงกันหนักดูว่าเป็นไงบ้างแต่ว่า Case-Mate เป็นแบรนด์ที่มันยกขอบค่อนข้างหนาเหมือนที่เราให้ดูตะกี้เขาไม่ยกอะตัวเนี้ยจะยกหนาเลย เนียบเอ้ยใช้ได้อยู่ดีดีดีขอบด้านข้างไม่มีปัญหานะครับขอบด้านข้างสวยด้านบนไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วเพราะไม่กระแทกเดี๋ยวตรงนี้สวยดูหน้าจอต่อนะฮะหน้าจอ ไม่เจอรอยแตกนะครับสวยงามนะครับตัวนี้อ่ะปลดล็อกด้วยการวาดนะครับผมโอเค touch screen ไม่มีปัญหาอ๋อลืมไปตัวหนึ่งขอดูเลนส์กล้องหน่อย เลนส์กล้องไม่มีปัญหาครับตัวแม้แต่กระจกอันนี้ก็ยังไม่แตกนะครับโอเคเหลือถ่ายกล้องนะครับ กล้องนะครับกล้องหน้าผ่านกล้องหลัง ผ่านโอเคผ่านอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปเดี๋ยวตัวต่อไปเป็น Otterbox Symmetry แต่ว่าเดี๋ยวมีนี่มาดูนิดนึงฮะ เนี่ยคือขอบตรงนี้มันจะคล้ายๆกับพวก Spigen คือเขาเว้นให้มันกดปากกาง่ายครับแต่ว่าขอบมันจะไม่ได้ยกเยอะนะครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นรอยเหมือนกันนะอันนี้ขออนุญาตรอบนี้เรา drop ตรงข้ามแล้วกันนะ drop อีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเค Otterbox Symmetry นะครับที่ระยะ2เมตร3 2 1 <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับมาดูสภาพกันก่อนนะครับ คือเรายังมีอีกหลายตัวที่ยังต้องไปนะฮะคืออย่าเพิ่งจากกันไป อยากให้ดูเคสนิดนึง นี่มันลงข้างบนลงหนักเลยดูสภาพข้างในเป็นไง โอเคเลยกันดีเนี่ยดีเลยตกหนักแต่ว่าไม่มีรอยนะฮะด้านบนนี่ผมหารอยไม่เจอนะ ด้านล่างไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้กระแทกฝั่งนั้นเป็นหลักนะครับ มาดูหน้าจอ หน้าจอไม่มีรอยแตกครับสวยงามนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเลนส์กล้องนะครับสวยงามครับผมเนียบไม่มีปัญหาต่อไป เราลองปลดล็อกกันดูนะฮะ ใช้งานได้ปกติ touch screen นะครับ touch screen ผ่านนะครับต่อไปกล้อง กล้องหลังก็ผ่าน กล้องหน้าผ่านผ่านจ้า ตัวต่อไปเป็น UAG Plyo เราดูขอบตรงก้นและแข็งและหนาอยู่คิดว่าเอาอยู่ครับเดี๋ยวไปท่าปกติเลยนะครับโอเคป่ะ UAG Plyo 2 เมตร 3 2 1 ขอบคุณครับผม ปลดมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ อ่ะใช่ลงตรงนี้จริงๆด้วย คิดว่า UAG ชื่อชั้นผมว่าไว้ใจได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เข้านิดนึง เข้านิดนึงนี่ไปแล้วหนึ่ง เข้าแต่ถือว่าโอเคนะความจริงมันเป็นระดับถลอกอะแต่ผมว่าสำหรับผมว่าให้โอเคก็ถือว่าผ่านแต่จะมีถลอกนะครับแล้วก็ที่เหลือไม่มีนะ ไม่เจอ ริ้วรอยอะไรนะครับแล้วก็ ขอบข้างโอเค แล้วก็มาดูหน้าจอ หน้าจอไม่มีอาการแตกนะครับ ผมว่าเนี้ยบสวยงามอยู่นะครับ ไม่เจออาการแตกตรงไหนเลย ต่อไปดูเลนส์กล้อง เลนส์กล้องโอเคครับ เลนส์กล้องไม่มีปัญหาสวยงามครับ แล้วก็ปลดล็อกกันดูนะฮะ นี่ touch screen ผ่าน ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ทดสอบกล้องนะครับ กล้องหน้าใช้ได้ กล้องหลังใช้ได้ ผ่านครับ ตัวต่อไปจะเป็น Ringke Fusion X นะครับ เราดูขอบด้านข้างครับ คือตรงเนี้ยเขาเว้นให้กดสะดวกเหมือนกันแหละ แล้วก็เว้นไว้ค่อนข้างบางหน่อยนะครับ เราเลยคิดว่าจริงๆ drop ฝั่งนี้แล้วกัน จะได้ดูได้ว่าแบบกันได้แค่ไหนจะชัดเจนกว่า เพราะถ้าฝั่งนี้โอกาสเป็นรอยก็จะเยอะหน่อย แต่น่าจะกันได้อยู่นะครับ โอเคไป Ringke Fusion X ที่ 2 เมตรนะครับ 3 2 1 โอเค เสียงแน่นอยู่ เสียงแน่นอยู่ มาครับ มาครับ อันนี้จะเน้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวเปิด ให้ดูกันก่อนนะฮะ โอเค ด้านล่างไม่มีอะไรเพิ่มนะ เพราะมันไม่ได้ลงด้านนี้ มาดูด้านบนดีกว่า ด้านบนผมไม่เจอรอยนะ ผมว่าโอเคเลย คือถ้ามีรอยนิดนึงจริงก็ยังรับได้แต่ไม่เจอครับ ถือว่าป้องกันได้โอเคแล้วครับ แล้วก็ ด้านข้างโอเค ด้านข้างนี้ก็โอเคนะครับ ด้านล่างเหมือนเดิม แล้วก็มาดูหน้าจอกันนะครับ เปิดหน้าจอ ยังไม่เจออะไรแตกครับ สวยงามนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเลนส์กล้องโอเคนะครับ ใช้งานได้ ดีอยู่ครับ แล้วก็ปลดล็อก ดู touch screen กันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บนะครับ โอเคผ่าน แล้วก็กล้องนะครับ มาดูกล้องหลังนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดูกล้องหน้านะฮะ ปึ๊บ โอเค ผ่านครับผม ก็ตัวต่อไปนะครับคือ Itskins Hybrid Clear นะครับ ก็ตัวนี้เราดูขอบแล้ว เราคิดว่าน่าจะได้ก็จะ drop ท่าปกติไปเลยนะครับ Itskins Hybrid Clear นะครับ ที่ความสูง 2 เมตรนะครับ 3 2 1 โอ้ มาดูครับ มาดู ขอบคุณครับทีมงาน โอเค อย่างแรกลงด้านล่างนะครับ ก็จะขอเปิดขอบให้ดูก่อนนะครับ ไม่เพิ่มนะฮะ ถูกไหม ความเห็นว่าไม่ค่อยเพิ่มนะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่ ไม่ได้ถลอกหนักกว่าเดิมนะ ถ้ามีก็น้อยมากนะครับ ตรงนี้ก็โอเค เรื่องขอบถือว่าดี ขอบข้างดี ดีหมด ขอบข้างโอเค ไม่มีปัญหาครับผม แล้วก็หน้าจอผมว่า เอาขนแมวเฉยๆ ไม่มีอะไร ไม่มีรอยแตกครับ ไม่เจอครับ แล้วก็เลนส์กล้องไม่มีรอยแตกครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ ลองปลดล็อกกันดูนะฮะ โอเค ปลดล็อกมาเช็ค touch screen นะครับ touch screen ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปเช็คกล้องนะฮะ กล้องหน้า เย่
ขอโทษครับกล้องหน้าผ่านกล้องหลังผ่านผ่าน เรามาดูตารางสรุป Drop Test เคสกันกระแทก Level 2 ที่ความสูง 2 เมตรกันนะครับ เรื่องป้องกันจอแตกหรือว่าป้องกันตัวเครื่องเนี่ยกันได้ดีทุกตัวอีกแล้วครับ แต่ว่าจะมี Case-Mate Pelican Itskins นะครับที่แม้จะตกกระแทกตรงมุมใกล้ปากกา ก็ยังสามารถป้องกันได้ดีมากครับ ไม่มีรอยถลอกเกิดขึ้น เพราะว่าเคสเนี่ยเน้นยกมุมมาดีเลยครับ ส่วน UAG Otterbox Ringke นะครับถ้าตกตรงมุมเนี่ยก็ยังมีโอกาสเกิดรอยถลอกครับ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเว้นขอบมาค่อนข้างบาง แต่ถ้าตกโดนด้านอื่นๆเนี่ยก็ยังป้องกันได้ดีครับ
Is like now, now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm 2, 3, 'cause you know I'm zoning. Shawty got a way.
คือนะฮะคือตอนแรกก็จะเอาแค่ไอ้โฟล์คลิฟต์แต่ว่าถามเพื่อนเอ้ยมีรถบรรทุกขอปีได้เปล่ามันใจป้าบอกเอาเลยดิอะไรเงี้ยก็มาเป็นคันเลยครับและนี่นะครับฉากพี่เขาอยู่บนรถนะ เอาพี่อยู่นี่พี่ครับเดี๋ยวฝากขึ้นรถเดี๋ยวเรียกให้นั่นหน่อยครับโอเค นะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูฉากที่ทุกคนรอคอยกันนะครับเคสกันกระแทกเลเวล3นะครับ vs รถบรรทุกนะครับ เจอกันแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคนรอลุ้นกันเป็นอย่างมากนะครับ เคสกันกระแทกเลเวล3ตัวนี้ Case-Mate Tough Plus เจอกับรถบรรทุกความสูงเกือบ4 เมตรครับพี่ถอยเลยครับน่าระทึกใจเป็นอย่างมากครับน่าระทึกใจเป็นอย่างมากครับโอ้โหจะเป็นยังไงกันดีนี่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับตื่นเต้นมากครับพอครับพี่พอ ไอ้ทับก็นะครับแหลกเป็นเดี๋ยวครับเดี๋ยวล้อเล่นนะฮะแหม มันไปไกลแล้วครับ คือทำหมดเนี่ย เพื่อ drop case คุณลูกค้าต้องรู้นะผมรักคุณแค่ไหนเนี่ย วันๆทำอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย เสียวมากครับ ได้รับอนุญาตจาก ทีมงานนี่ขึ้นได้นะฮะ สูงอ่ะใครไม่ออกไอเดียอย่างนี้เนี่ย นี่คือผมปล่อยตลับเมตรให้ดูนะครับนี่คือสุดของตัวตลับเมตรแล้วนะ เนี่ยตรงเอาปิดแตะๆหน่อยกะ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 ประมาณนี้ แถวเนี้ยแถวนี้คือ 3.5 นะครับ 3.5 เมตรก็ถ้าผมปล่อยประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยก็คือ 4 เมตรแต่กล้องถอยให้ดูความสูงนะครับสูงประมาณนี้นะครับและเนี่ยครับคือการ drop test ที่สมศักดิ์ศรีในการ test เคสกันกระแทกเลเวล3ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตกจากตรงนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างโน้ต20ครับไปดูฮะ โอเค Case-Mate Tough Plus นะครับที่ความสูงน่าจะประมาณนี้ 4.5 เมตรนะ 4.5 เมตร นับ 3 2 1 ไป โอ้โหไป โอ้โห เก็บขึ้นมาครับมีอะไรหลุดสักอย่าง โอเคนะ ก็อย่างแรกกระจกหลุดก่อน เฮ้ยหน้าจอไม่แตก เฮ้ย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 มีเส้นมีรอยว่าอ่ะกระจกหลุดกระจกแตกอ่ะกระจกแตกเรียบร้อยแล้วไปก่อนหนึ่งนะ โอเคหน้าจอดูคร่าวๆยังไม่แตกเดี๋ยวเรากลับมาผมดูรอบๆก่อนดีกว่า ตกมุมไหนอะเห็นปะ
ดูไม่ทันต้องเดี๋ยวให้ดู slow ครับ
ตรงนี้เหมือนรอยไม่เพิ่มด้วยนะ ตรงนี้ไม่ได้มีเพิ่มอันนี้คือที่ตกจากตอน drop level 1อะครับพวก Ringke Spigen เพิ่มก็เพิ่มไม่เยอะแต่แทบไม่เพิ่มด้านข้างไม่เป็นไร ด้านหลังไม่เป็นไรโอ้ยนี่ <laughs> ด้านหลังไม่เป็นไรโอเคหน้าจอมาดูหน้าจอ ไม่มีรอยแตกนะอุ้ยสุดยอด นะครับไม่มีรอยแตกกล้องกระจกไม่หลุดแล้วกระจกก็ยังไม่แตกนะครับเฮ้ยอันนี้ดียังคิดอยู่เลยว่าแบบถ้าเกิดกระจกมันเป็นพวกแบบ UV น่าจะดีกว่านี้แต่เราเน้นความสะดวกอะ สแกนนิ้วสแกนนิ้วได้แล้วสกรีนได้โยกล้องตื่นเต้นเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าจะรอดนะกล้องหลังใช้ได้ กล้องหน้าใช้ได้สุดยอดผ่าน วู้ฮู้ รอดแล้วเว้ย
โอ้แต่ฟิล์มตกน่ากลัวมากพี่ใช่
ขนลุกเลย
ผมเบลอเลยอะ เคสรอยเยอะไหมฮะ
อุ้ย น้อยนี่เจอละฮะเนี่ยมุมที่ตกอยู่ตรงนี้ฮะซ้ายบนโอ้โห อุ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็น Case-Mate นี่เคสแตกเลยนะฮะ แรงมากตกแรงมากนี่บอกเลยถ้าเคสแตกได้อย่างเงี้ยแรงมากแล้วตรงนี้หน้าตกซ้ำอีกรอบหนึ่งบริเวณนี้โอ้โหเนี่ยสองตัวเนี่ยลงฝั่งนี้ ดูตัวเครื่องเฮ้ย ใช้ได้อ่ะเนี้ยบอยู่เนี่ยดีเลยหน้าตาดีดูอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีรอยอ่ะไม่มีรอยอันนี้ยอมรับทับพัดเลเวล3นี่ถือว่าผ่านจริงๆเยี่ยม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 ก็ตอนนี้ให้ทีมงานเขาลองแบบติดกระจกใหม่เลยนะฮะเพราะว่าแบบเวลาเราเปลี่ยนนี่มันก็ต้องเปลี่ยนกระจกด้วยได้แล้วฮะได้เคสเรียบร้อยนี่คือการส่งเคสกันอย่าง มีคุณภาพตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว UAG Monarch นะครับตัวท็อปของ UAG นะครับที่ความสูงประมาณ 4.5 เมตรนะครับ 3 2 1อ๋อเบียร์ได้แตกแล้วเบียร์ได้แตกแน่ๆ มีแตกแน่ๆ เป็นความเครียดแล้วครับเดี๋ยวนะเราปิด GoPro ก่อน ไม่ได้กดถ่ายอะ มีอะไรแตกเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> กระจกหรือเครื่องนะฮะโอ้น่ากลัวมากอ่ะค่อยๆบิดออกมาก่อน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ แกะแล้วนะแกะแล้วนะเอ้ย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  ไม่แตกเว้ยโอ้สุดยอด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 โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคโอเคยังไงก่อนดีเดี๋ยวนะผมหาริ้วรอยก่อนแต่เข้าใจว่า Monarch ตัวเนี้ย หน้าจอน่าจะลงเลยนะครับคิดว่าเป็นอ้าว รอบเนี้ยต้องชัดเจนว่าหน้าจอลงคือมีเส้นขึ้นนี่ฟาดเข้าไปที่หน้าจอนะฮะ เนี่ยครับนี่ มันวาดที่หน้าจอคือเคสอันนี้ก็สุดวิสัยแล้วฮะเพราะว่าแบบรอบนี้เคสแบบแทบไม่ได้รับนะครับแต่ว่ามาดูอย่างอื่นกันนะฮะก็โอเค เลนส์กล้องไม่มีปัญหานะครับตัวเคสยังใช้ได้ปกตินะฮะแล้วก็ในขอบด้านบนนะครับหรือว่าขอบด้านล่างยังเท่าเดิมนะครับขอบด้านข้างไม่มีปัญหาก็ทีนี้มาดูตรงหน้าจออย่างที่เห็นว่าจะมีจุดตรงนี้นะฮะ จุดตรงนี้แบบไอ้ที่มันมีตัวเส้นที่กระแทกแรงเข้าใจว่าจะฟาดตรงนี้ สแกนนิ้วมือใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทัชสกรีนยังใช้ได้ปกติกล้องนะครับยังถ่ายได้ปกตินะฮะ นี่โอเคมีรอยตรงนี้แต่ก็ยังถือว่าผ่านครับ ไม่แตกแต่จอเป็นเส้น ทีนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วที่คุณต้องตอบคือ Otterbox Commuter ตัวต่อไปนะครับคือ Otterbox Commuter นะครับที่ความสูง 4.5 เมตรโดยประมาณนะครับ ไปแล้วครับ 3 2 1มีอะไรแตกแล้วครับ ไปขอไปแล้วนะ โอเคครับตากล้องครับขอพื้นที่ฮะตรงแถวนี้ดีไหม โอเคครับโอเคครับ มา มีอะไรแตกแต่เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรถอดออกมาก่อน เส้นสวยๆเหล่านี้ ยังไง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  อาจจะ ไม่แตกครับไม่แตกโอ้ไม่แตกแล้วก็ เส้นไม่เพิ่มถือว่าใช้ได้ Otterbox ผมจำได้เห็นแวบๆคือข้างหลังกระแทกครับผม ข้างหลังกระแทกแบบดังป้างด้านหลังนี่เลยนะครับเข้าจากข้างหลังลืมดูเลนส์กล้อง เลนส์กล้องเป็นไงครับฟิล์มกระจกไม่แตกแข็งแรงมากตรงนี้ไม่มีแตกนะครับ โอเคผมว่าใช้ได้เลยขอบด้านข้างไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้น่าจะเท่าเดิมนะผมว่าไม่ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ด้านข้างใช้ได้ด้านข้างใช้ได้นะครับในส่วนของข้างหน้า โอเคมากๆครับผมนี่ ปล่อยหน้าจออ๋อขอโทษตัวนี้จริงๆเราลองแบบสแกนนิ้วได้นะฮะ โอเคสแกนนิ้วใช้ได้ปกติครับ touch screen ก็ยังใช้ได้ปกติกล้องครับกล้องหลังใช้ได้กล้องหน้าใช้ได้ ผ่าน
และนี่คือตารางสรุป Drop Test ของเคสกันกระแทก Level 3 ที่ความสูงประมาณ 4.5 เมตรครับ เนื่องจากค่อนข้างสูงนะครับ แต่ละตัวจึงตกคนละมุมกันไปครับ จะมี UAG Monarch ที่ตกแล้วขึ้นจอจุดสีเพี้ยนเล็กน้อย แต่เรามองว่าเป็นเพราะตกหน้าคว่ำจังๆครับ ถ้าตกด้านอื่นๆเนี่ยคาดว่าจะป้องกันได้ดีเหมือนกับของ Case-mate Tough Plus กับ Otterbox Commuter ครับ ส่วนตัว Otterbox นะครับถึงจะ Drop Test และปลอดภัยแต่จริงๆ เราลองจับขอบยางนะครับ มันค่อนข้างนิ่มครับ ถ้าเกิดตกหน้าคว่ำจริงๆเนี่ยโอกาสจอแตกน่าจะเยอะที่สุดใน 3 ตัวนี้ครับ
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Drop Test Samsung Note 20 Ultra หรือจริงๆ เป็นพวกเคส Samsung ครั้งแรกนะครับที่เรา Drop Test กันจริงจังขนาดนี้ และน่าจะเป็นครั้งแรกที่ Drop Test บนรถบรรทุกนะครับ ตื่นเต้นมากผมว่านี่น่าจะเสียวที่สุดตั้งแต่ผมเคย Drop Test มาแล้วนะครับแบบ มันดีครับ แล้วก็สังเกตว่าเคสกันกระแทกในแต่ละเลเวลก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับไม่ว่าจะเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับก็สามารถตอบโจทย์เรื่องการกระแทกได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับแม้ว่าเราจะมา drop test อย่างเงี้ยเป้าหมายจริงๆ คืออยากให้ดูว่าสเปคที่ทางแบรนด์เขาให้มาเขาทดสอบในแลบเนี่ยพอมาใช้จริงอ่ะมันก็เป็นสเปคที่แบบมันป้องกันได้จริง แต่ว่าเคสกันกระแทกอะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามที่กันกระแทกได้ดีแค่ไหนก็ตาม มันคือการลดความเสี่ยง โอกาสที่จะแตกเนี่ยไม่ใช่แบบกลายเป็น 0%นะครับก็ยังมีโอกาสเพียงแต่ว่าเคสกันกระแทกเนี่ยเหมือนถ้าเราทำ drop test สัก 10 ครั้งเนี่ยมันช่วยป้องกันได้ 9 ครั้งโอกาสก็ยังมี แต่ว่าลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับตัวโทรศัพท์ของเรานั่นเองครับก็สำหรับเคสที่เรา drop test ในคลิปนี้นะครับก็เป็นเคสจากร้าน 425 ดีกรีนะครับผมที่เราคัดเคสคุณภาพนะครับมาให้ลูกค้าเลือกกันไม่ว่าจะเป็นของ Note 20 Ultra หรือ Note 20 นะครับใครที่ชอบใจคลิปนี้แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับก็เชิญไปอุดหนุนกันได้เลยที่เว็บของเราเนี่ยยังมีพวกข้อมูลนะครับรูปถ่ายนะครับหรือว่าแบบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสินค้าให้เลือกชมกันได้ต่อนะครับรวมไปถึง accessory อื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เชิญไปอุดหนุนกันได้ที่ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไวได้ของชัวร์ครับ